สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูมาฝากทุกทุกท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณหั่นผักคะน้าเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ หั่นดอกกระหล่ำเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ กระเทียม หมูหมัก ไข่ไก่ เส้นใหญ่ค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ ร้อนได้ที่แล้วให้ใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาใส่หมูหมักตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งหมูหมักเกือบสุก ตอกไข่ใส่ตามลงไปค่ะ ไข่เซ็ตตัวใกล้สุกแล้วให้คุณใช้ตะหลิวผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาใส่ผักตามลงไปค่ะ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ตามลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซอสน้ำมันหอย หลังจากนั้นให้คุณใช้ตะหลิวผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน คุณตักผัดซีอิ๊วใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ